สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ในการดูไพ่สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ ทางด้านชุมชนการตื่นรู้ สำหรับวันนี้จะยังไม่มีหัวข้อจะให้ไพ่เป็นตัวกลางของพลังงานจักรวาลเบื้องบนในการสื่อสารข้อความถึงคุณในวันนี้ ว่าจะโดดเด่นในเรื่องใดนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตดูพลังงานของท่านที่เข้ามารับชม สำหรับท่านที่เข้ามารับชม ตรงนี้จะเป็นพลังงานของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาดูตอนไหนเวลาไหนก็ตาม เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานจากจักรวาล ที่ต้องการสื่อสารข้อความถึงคนโดยตรง อาจจะมีข้อมูลถึงคุณที่เป็นนัยสำคัญ ก่อนอนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมนะครับห้าใบ วันนี้ยังไม่มีหัวข้ออขออภัยนะครับ ขออภัย วันนี้ยังไม่มีหัวข้อจะให้จักรวาล สื่อสารข้อมูลที่จะแนะนำเป็นข้อความถึงคุณทางด้านใดโดยตรง ใบที่หนึ่ง ใบที่สองนะครับ พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม ใบที่สาม ใบที่สี่นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ใบที่ห้า พลังงานของท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้ ห้าใบ อ่าเปิดเลยห้าใบ ใบที่หนึ่ง เก้าเหรียญ ใบที่สอง ราชาถือเหรียญ ใบที่สาม Page of Wands ใบที่สี่ The Magician อ่าแล้วก็ใบที่ห้าจะเป็น อ่าอัศวินถือเหรียญ อ่าพลังงานโดดเด่นทางด้าน ความมั่งคั่งความมั่นคงด้านการเงินนะครับ อ่าโดยพลังงาน อ่าของคุณจะเป็นคน ที่มีความมั่นคงในฐานะความเป็นอยู่ มีความ มั่งคั่งทางด้านการเงินมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงในฐานะ ในระดับหนึ่งอาจจะเป็นเจ้าของกิจการผู้นำหรือว่าเป็น ซี อี โอ ผู้นำผู้บริหารเจ้าของกิจการระดับใหญ่ จะมีอำนาจบุตรบริวารมี อำนาจบารมีบุญบารมีวาสนามี ความรับผิดชอบขนาดใหญ่ มีความมั่นคงมีการเติบโตมี บุตรมีบริวารมีผู้อุปถัมภ์มีผู้ช่วยเหลือ มีบริวารนะครับ มาดูกันต่อไป พลังงาน ของคุณจะเป็น คนที่มีพรสวรรค์นะครับจะมีพรสวรรค์มี บุญบารมีเก่ามี ความสามารถพิเศษ มีความมั่นคงทางด้านสติปัญญามีความสามารถหลายๆอย่างสามารถทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จด้วยตัวคุณเองเป็นคนที่มีความสามารถ มีพรสวรรค์ สำหรับตัวตนจะเป็นคนที่มี ความเป็นจิตวิญญาณระดับสูง ที่มีความ มั่นคง ทางด้านการเป็นอยู่ฐานะการเงินแล้วก็จะมีความ มั่นคงทางด้านจิตวิญญาณนะครับ จักรวาล มีข้อความใดถึงคุณในวันนี้ใบที่หนึ่งนะครับ Two of Cups ความรักคู่บุญบารมี คุณมีคู่บุญบารมี ที่เป็นคู่อุปถัมภ์ในการภารกิจในการใช้ชีวิตแล้วก็ ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ คนที่มีคู่ครองแล้วคนที่เป็นคู่ของคุณจะเป็นคู่บุญบารมี twin flame ที่เป็นคู่อุปถัมภ์แต่ละคนที่ยัง เป็นโสดยังไม่มีคู่คุณจะได้เจอกับ คู่แท้ที่เป็นคู่บุญบารมี twin flame ที่จะเข้ามา ช่วยเหลืออุปถัมภ์ชีวิตในการ ทำหน้าที่การงานชีวิตความสำเร็จความสุขแล้วก็ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณจะเป็นคู่บุญบารมี ใบที่หนึ่งตัวเด่นทางด้านคู่บุญบารมีความรัก ใบที่สองนะครับ ข้อความจากจักรวาลวันนี้โดดเด่นเรื่องใด ความสำเร็จ ทางด้านหน้าที่การงาน คุณจะมีความมุ่งมั่นมีความสามารถมีความรับผิดชอบ ทางด้านภารกิจการงานอาจจะเป็นเจ้าของกิจการผู้นำผู้บริหาร การงานที่รับผิดชอบอยู่ค่อนข้างเยอะ มีบุตรบริวารที่ต้องรับผิดชอบ มีคนที่จะต้องคอยดูแลมีคนที่จะต้องคอยช่วยเหลือทางด้านภารกิจจิตวิญญาณซึ่งคุณจะทำภารกิจได้อย่างสุดสุดความสามารถเต็มที่ด้วยสติปัญญาแล้วก็ จะได้รับเป็นความสำเร็จในภารกิจที่ทำ มาดูกันต่อไปนะครับข้อความต่อไป ใบที่สาม The Devil พลังงาน ด้านมืดพลังงานลบในตัวคุณ ให้ระมัดระวังพลังงานด้านมืดในตัวตนที่เป็นความโลภเป็นกิเลส เป็นความอยากเป็นการใช้สติ ในสิ่งที่ผิดการคิดในสิ่งที่ผิด การกระทำผิดการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องผิดกฎหมายผิดศีลธรรมให้ระมัดระวังแล้วก็ให้มีการเคลียร์ พลังงานลบในตัว พยายามเคลียร์ปมพลังงานลบที่เป็นด้านมืดให้จิต มีความกระจ่างมีความสว่าง ทำลายพลังงานด้านลบให้หมดนะครับ ข้อความต่อไปจักรวาลมีคำแนะนำใดถึงคุณ ใบต่อไป Ten of Swords ปัญหาวิบากกรรมบททดสอบ ความ ขัดแย้ง ปัญหาในชีวิตการงาน ชีวิตความรักหรือว่าเป็นบททดสอบชีวิตที่เข้ามาที่คุณได้เจออยู่จะค่อนข้างสาหัส ซึ่งบททดสอบตรงนี้มัน ได้รับการจบสิ้นบททดสอบด้วยสติปัญญาความสามารถของคุณคุณจะก้าวผ่านบททดสอบที่เป็นปัญหาชีวิตแล้วก็จะได้รับความสำเร็จที่มีผู้คนยกย่องแล้วก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับประสบความสำเร็จมีบุญบารมี มีชื่อเสียงนะครับ ข้อความต่อไปจักรวาล มีข้อความใดมาดูกันต่อนะครับ Eight of Cups คุณจะได้รับการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมีการพัฒนาทางด้านงานธุรกิจภาระความรับผิดชอบภารกิจจิตวิญญาณแล้วก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาจะมีผู้ให้ความช่วยเหลือแล้วก็คุณจะมี บุตรบริวารที่ดีที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุน ทำให้ ภารกิจของคุณ ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เติบโตประสบความสำเร็จ นะครับมาดูกันต่อไปสำหรับใบต่อไป ข้อความใดจักรวาลส่งถึงคุณโดดเด่นในวันนี้ เจ็ดไม้ ภารกิจ หน้าที่ความรับผิดชอบของคุณอาจค่อนข้างใหญ่หลวง อาจจะมีงานที่แบกรับภาระรับผิดชอบอยู่ค่อนข้างหนักสาหัสแต่เนื่องจากคุณเป็นคนที่มีความ แข็งแกร่งมีความมุ่งมั่นมีสติสติปัญญามีพลัง ที่เหลือล้นสามารถรับมือต่อสู้ปกป้องป้องกัน มีอุดมการณ์มีความมุ่งมั่น ทัศนคติที่ดีในการดูแล รับผิดชอบงานของคุณ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ งานของคุณสำเร็จลุล่วงแล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้แน่นอนนะครับ มาดูกันต่อไป สำหรับใบต่อไปนะครับ Queen of Cup Queen of Cup คุณจะมีเป็นคู่บุญบารมี ที่มีศีลเสมอกันที่เป็น Twin Flame คู่บุญบารมีจะเข้ามาช่วยเหลือให้คุณมีความ มั่นคงมีความมั่งคั่งทางด้านฐานะชีวิตความเป็นอยู่มีความมั่นคงเติบโตในธุรกิจมากยิ่งขึ้นมอบความสุข แล้วก็จะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาจิตใจทางด้านอารมณ์ทำให้คุณมีการพัฒนาทางด้าน จิตวิญญาณที่เป็นตัวตนภายในให้ เติบโตแล้วก็พัฒนาจิต ให้เป็นดวงจิตที่มีการระดับจิตวิญญาณแล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือ ผู้คนส่งต่ออีกต่อไปใบต่อไปนะครับ ความขาดแคลน ความขัดสนปัญหาวิบากกรรมการตก และกรรมลำบากซึ่งตรงนี้คุณ ได้ผ่านที่เป็นบททดสอบทางด้านนี้มาทั้งความขัดสน ความลำบากการจุด ตกต่ำถึงจุดด้านตกต่ำที่สุดในชีวิตที่ต้องเจอมา ซึ่งบททดสอบคุณจะผ่าน เราก็หมด บททดสอบหมดปัญหาหมดวิบากกรรม ซึ่งคุณก็จะได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้มีสติปัญญาคุณจะนำความรู้ตรงนี้ประสบการณ์ที่มีอยู่ แล้วก็บุญบารมีอำนาจวาสนาความมั่งคั่ง ความมั่นคงของคุณไปช่วยคนอื่น ที่ประสบปัญหาตรงนี้ต่อไปนะครับให้เกิด ประโยชน์ต่อผู้คนต่อไป มาดูกันต่อไปนะครับ The Tower การเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตพลังงานของคุณจะมีการ เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหญ่ที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเปลี่ยนจากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่ ที่เป็นชะตาชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตไปสู่ความมั่นคงสู่สิ่งใหม่ จะมีการเลื่อนระดับ จิตวิญญาณให้สูงขึ้นเป็นการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคใหม่ที่เป็นจิตวิญญาณระดับสูงนะครับ ใบต่อไป หกดาบการปล่อยวางการให้เวลา ช่วยเยียวยาการปล่อยวาง การไม่ยึดติดในตัวตน คุณจะละทิ้ง วิบากกรรมปัญหาความเจ็บปวดอุปสรรคที่เจอใช้สติปัญญาก้าวข้ามผ่าน แล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่ เส้นทางชีวิตใหม่ปล่อยวางอดีตเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ ชะตาชีวิตใหม่ที่เป็นพลังงานบวก มีการเลื่อนระดับ เดินทางเข้าสู่ภารกิจจิตวิญญาณที่จะได้ช่วยเหลือผู้คน ที่มีดวงจิตที่สว่างนะครับ มาดูกันต่อไป เก้าถ้วย พลังงานจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ อบันดันนะครับ จะมีความสุขสมบูรณ์ มีความมั่นคงในฐานะความเป็นอยู่ มีความมั่งคั่งในชีวิต มีความสงบสุขร่มเย็น มีคู่บุญบารมีที่เข้ามาคอยช่วยเหลือ แล้วก็คุณจะมีการแบ่งปัน ความมั่นคงมั่งคั่งภาระ ในส่วนของที่เป็นความอบันดันช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป Eight of Cups ภารกิจโอกาสครั้งใหม่ความสุข ครั้งใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตเมื่อมีความอุดมสมบูรณ์อบันดัน คุณจะมีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณ ขึ้นเป็นระดับสูง แล้วก็จะมีภารกิจโอกาสเข้ามาใหม่ในชีวิตที่จะได้คอยช่วยเหลือผู้คนเป็นภารกิจครั้งใหม่ เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คุณ มีความสุขกับภารกิจที่ทำความสงบสบสงบร่มเย็นกับแล้วก็มีความยินดีกับภารกิจที่จะได้ช่วยเหลือผู้คน ใบต่อไปนะครับ The Lover โดดเด่นทางด้านคู่บุญบารมี Twin Flame คุณจะมีคู่บุญบารมีที่มีศีลเสมอกันที่ทำพันธะพันธสัญญาร่วมกัน ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเป็นคู่บุญเป็นคู่มิตรเป็นคู่อุปถัมภ์ ที่มีบุญบารมีสั่งสมมา เท่าเทียมกันจะช่วย ให้ชีวิตความเป็นอยู่ฐานะคุณมีความมั่นคงประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานแล้วก็จะมีความ เกื้อหนุนมั่นคงทางด้านจิตใจทางด้านจิตวิญญาณให้ทำภารกิจ ที่ได้รับมอบหมายมาร่วมกันให้สำเร็จในอนาคตนะครับอาจจะเป็นคู่บุญบารมี Twin Flame ใบต่อไป การเริ่มต้นใหม่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ทางด้านงานชิ้นใหม่ที่เป็นงานใหญ่ อาจจะเป็นภารกิจทางด้านจิตวิญญาณที่คุณจะรับผิดชอบเป็นภารกิจยิ่งใหญ่ที่จะได้คอยช่วยเหลือผู้คน จาก soul plan หรือประสบการณ์ วิบากกรรมที่คุณผ่านมาจะได้นำมามันมาเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้คนในภารกิจครั้งใหม่ ที่จะรับประสบความสำเร็จโอกาสครั้งใหม่แล้วก็ภารกิจครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ ใบต่อไปนะครับ แปดถ้วย การปล่อยวางพลังงานด้านลบพลังงานมืดการเคลียร์กรรมการขจัดปัญหาที่เป็นวิบากกรรมที่อยู่ในใจ มีการปล่อยวางไม่ยึดติดปล่อยให้เป็นอดีต คุณจะเดินก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยพลัง ที่มุ่งมั่น ในการเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ด้วยพลัง ที่เต็มเปี่ยมในการช่วยเหลือผู้คนในภารกิจแห่งจิตวิญญาณปล่อยทิ้งเคลียร์พลังงานด้านลบแล้วก็อดีตที่มืดมนเข้าสู่พลังงานใหม่ ที่เป็นพลังงานแสงสว่าง อ่าห้าใบสุดท้าย Page of Pentacles การเริ่มต้นเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ที่เป็น ความมั่งคั่งด้านจิตวิญญาณจะมีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณ เพื่อช่วยเหลือผู้คนจะมีพลังงานทางด้านจิตวิญญาณที่ระดับสูง มีสติปัญญา มีพลังงานที่เจิดจรัส ใสกระจ่างจะได้ช่วยเหลือผู้คนในภารกิจครั้งใหม่ต่อไป สี่ใบสุดท้าย การเริ่มต้น Page of Pentacles Page of Swords การเริ่มต้นต่อสู้ของภารกิจครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น คุณจะมีความมุ่งมั่น มีความ กระตือรือร้น มีพลัง มีพลังเหลือล้นในการต่อสู้กับภารกิจใหม่ครั้งใหญ่ที่จะได้รับการช่วยเหลือผู้คน ในต่อไปนะครับ เป็นการเริ่มต้นภารกิจครั้งใหญ่ High Priestess High Priestess คุณเป็นพลังงาน พลังงานเก่าแก่โอโซ มี สติปัญญา มีความ ลึกลับ มีเวทมนต์ มี พรสวรรค์ มีญาณหยั่งรู้ มี มี sixth sense มีสัมผัสพิเศษ มีความสามารถพิเศษที่เหนือกว่าบุคคลทั่วไป เป็นคนที่มีการ ปฏิบัติประพฤติดี มีศีล มีการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม อาจจะมีพลังงานบุญบารมีเก่าที่สะสมมาที่ค่อนข้าง เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ ที่จะได้ช่วยเหลือผู้คน เป็นพลังงานบุญบารมีเก่า สองใบสรุปสุดท้าย สี่ถ้วย สี่ถ้วยการปล่อยวาง ละทิ้งจากวิบากกรรมอดีต ความนิ่งการจมอยู่กับปัญหาสภาวะที่ไม่คลี่คลาย จะได้รับการ เติบโต จะมีการพัฒนา ระดับจิตวิญญาณมีการเลื่อนขั้นเข้าสู่การเริ่มต้นภารกิจใหม่ ที่จะมีคู่ twin flame มาคอยช่วยเหลือ ให้ได้รับการประสบความสำเร็จในภารกิจต่อไป สรุปใบสุดท้าย Five of Swords ปัญหาวิบากกรรม ปัญหาบททดสอบวิบากกรรมที่เคยเจออยู่ที่เป็น soul plan จะเป็นตัวที่มา กระเทาะจิตใจของคุณให้ก้าว ให้เกิดการตระหนักรู้ตื่นรู้ด้วยสติปัญญาที่คุณมี แต่ที่เป็นสติปัญญาไปแล้วคุณจะสามารถก้าวผ่านบททดสอบ ทิ้งพลังงานลบปล่อยเคลียร์กรรม เข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ที่จะได้ช่วยเหลือผู้คน ประสบการณ์ความสามารถของคุณที่ผ่านมาจะนำมาช่วยเหลือให้กับผู้คนที่ กำลังเผชิญกับบททดสอบที่เป็นความมืดมนทางจิตวิญญาณจะได้รับการช่วยเหลือต่อไปในการเริ่มต้นภารกิจ นะครับขออนุญาตสรุปขยายเพิ่มอีกสามใบ The Sun ขอสรุปอีกสามใบนะครับ The Sun Three of Cups Eight of Wands อ่าโอเค อ่าสรุปของคุณจะเป็นภารกิจ อ่าค่อนข้างใหญ่จะมีภารกิจที่เป็น soul plan วางไว้ จะมี soul mission ในการ ปฏิบัติภารกิจครั้งใหญ่ซึ่งคุณจะได้รับความสำเร็จ ในการทำภารกิจ ทั้งทางด้านชีวิตที่เป็นมิติที่สามครอบครัวความรัก ความสุขชีวิตหน้าที่การงานแล้วก็ภารกิจ ที่เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณระดับสูงจะเป็น ผู้นำของผู้นำจิตวิญญาณที่ค่อนข้างสูง โดยคุณจะมีทีมงานจะมีกัลยาณมิตรมีหุ้นส่วนมีคนช่วยเหลือที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณซึ่งคุณก็จะเป็นผู้นำของผู้นำจิตวิญญาณที่ ปฏิบัติภารกิจที่มีภารกิจค่อนข้าง มากมายมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง มีงานหลายอย่างมีภารกิจหลายที่ที่จะมีทีมงานหรือว่ากัลยาณมิตรผู้นำทางด้านจิตวิญญาณที่คอย ช่วยเหลือกันแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับอขออนุญาต สรุปของคุณวันนี้ข้อความ ของคุณจะเป็นทางด้านภารกิจนะครับที่พัง soul plan ลงมา เป็นภารกิจจิตวิญญาณซึ่งเบื้องต้น คุณก็จะต้องมีการ ผ่านบททดสอบเหมือนกันนะครับ เบื้องต้นคุณก็จะมีการเข้าสู่ บททดสอบเช่นกัน ซึ่งจะเป็นบททดสอบ ที่อยู่ใน soul plan บททดสอบจะเข้ามาช่วยกระเทาะจิตใจทางด้านเบื้องลึกให้เกิดการตระหนักรู้ ให้เราเกิดความ ตื่นตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณตื่นรู้ในภารกิจตัวตน ว่าเราเกิดมามีภารกิจใดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้คุณได้เข้าสู่เส้นทางภารกิจ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นจะเป็นวิบากกรรม เบื้องต้นที่คุณจะจะต้องเจอเป็นบททดสอบเพื่อการเรียนรู้เป็นวิบากกรรม ที่คุณเขียนลงมาเป็น soul plan คุณจะมีวิบากกรรม ที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นวิบากกรรมบททดสอบปัญหา ความเจ็บปวด ความผิดหวังความเสียใจการตก ระกำลำบากในชีวิตปัญหาต่างๆที่เจอมานะครับ ปัญหาของคุณที่เจอมาจะเป็นบทเรียนจะมีการสิ้นสุด ปัญหาวิบากกรรมและมีการปล่อย เคลียร์กรรมเป็นทิ้งพลังงานลบเดินเข้าสู่ภารกิจใหม่ที่เป็นภารกิจจิตวิญญาณจะมีการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหญ่นะครับของคุณแล้วก็ คุณจะมีได้รับเป็นความมั่งคั่ง อาจจะมีความมั่งคั่งทางด้านการเงินในฐานะ ความเป็นอยู่จะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขฐานะความเป็นอยู่มีความสงบ ร่มเย็นนะครับ จิตวิญญาณก็จะมีการเลื่อนระดับ เข้าสู่จิตวิญญาณระดับสูง อาจจะมีการเคลียร์พลังงานลบในตัวตนให้เป็นพลังงานใหม่ ที่ใสกระจ่างนะครับ มีความมั่งคั่งในฐานะชีวิตการเงินความเป็นอยู่ที่จะได้คอยช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป มีความมั่งคั่ง แล้วก็คุณจะมี ภารกิจครั้งใหม่ ที่จะได้เริ่มต้น ที่จะได้รับโอกาสครั้งใหม่นะครับในการเริ่มต้น เข้าสู่ภารกิจ อาจจะมีการเริ่มต้นเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ที่เป็น ภารกิจที่จะได้ช่วยเหลือผู้คน มีการเริ่มต้นสู่ภารกิจ จิตวิญญาณครั้งใหม่ ที่จะช่วยเหลือผู้คนภารกิจ ของคุณ จะมีค่อนข้างมากภารกิจค่อนข้างใหญ่ มีภารกิจค่อนข้างใหญ่มีภารกิจมาก แต่คุณก็จะมีทีมงานมีกัลยาณมิตรมี บริวารที่ดีที่จะคอยช่วยเหลือ ในการปฏิบัติธรรมภารกิจครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ให้ได้รับการประสบความสำเร็จนะครับจะเป็นภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยทำให้ประสบ ความสำเร็จ แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้คนเป็นภารกิจครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่จะประสบความสำเร็จที่คุณวางโซแพลนลงมา เป็นภารกิจแห่งแสงสว่างที่จะได้คอยช่วยเหลือผู้คน แล้วก็ของคุณจะโดดเด่นไปทางด้านภารกิจ ที่เป็นระดับสูงที่เป็นผู้นำ ที่เป็นภารกิจ ผู้นำจะมี คู่บุญบารมีนะครับ จะเป็นภารกิจที่คุณมีคู่บุญบารมีที่เป็นจิตวิญญาณระดับสูง ที่เป็นจิตวิญญาณระดับสูงเหมือนกัน จะเป็น โดดเด่นทางด้านคู่บุญบารมีเข้ามาช่วยเหลือนะครับ จะช่วยให้คุณมีหน้าที่ภารกิจการงานมีความมั่นคงมีชื่อเสียงมีบุญบารมี ที่สั่งสมมาเสมอกันเป็นพันธกิจทางจิตวิญญาณที่จะเข้ามาช่วยเหลือเป็นคู่บุญบารมีที่สูงส่งแล้วก็ อาจจะทำให้คุณและคู่บุญบารมี ปฏิบัติภารกิจในการเป็นผู้นำ ของในการเป็นผู้นำจิตวิญญาณระดับสูงที่เป็นผู้นำของผู้นำที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยซึ่งคุณก็จะได้รับโอกาสจากครั้งสำคัญเป็นพลังงานที่วิเศษ ในการช่วยเหลือผู้คน ต่อไปเป็นอาเดซันเลยเป็นพลังงานจิตวิญญาณระดับสูงที่มีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีคู่บุญบารมี เป็นพลังงานที่ค่อนข้างวิเศษนะครับสำหรับพลังงานของท่านที่เข้ามาในวันนี้ขอแสดง ความยินดีกับภารกิจ ยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้ทำในอนาคตนะครับจงมุ่งมั่น สำหรับ พลังงานที่ดีฝากไว้เหมือนเดิมก็คือเน้นเป็นพลังงานบวกตอนนี้ โลกกำลังต้องการพลังงานบวกให้เราช่วยกัน เลื่อนระดับจิตวิญญาณตัวตนโดยเคลียร์พลังงานด้านลบที่เป็นกิเลสที่เป็นความมืดที่เป็นสิ่งผิด ปล่อยวางทิ้งให้หมดไปสร้างให้สร้างเป็นพลังงานบวก ขึ้นมาในใจให้มีความสว่าง ให้มีจิตที่บริสุทธิ์โดยการสร้างพลังงานบวกจะเป็นการคิดดีพูดดี ประพฤติดีกายดีใจดีวาจาดี มีสติรู้เท่าทันสติความประพฤติตัวเองเราก็จะส่ง เป็นพลังงานบวกที่ดีออกไปสู่ภายนอกแล้วก็พลังงานบวกก็จะไปช่วย ทางด้านโลกแล้วก็ผู้คนต่อไปให้เกิดการตื่นรู้เกิดพลังงานที่สะอาด พลังงานสะอาดสิ่ง ที่ดีพลังงานบวกก็จะกลับเข้ามาหาเราเป็นแรง ดึงดูดที่เป็นกฎจักรวาลแล้วก็จะรับเป็นพลังงาน ความมั่งคั่งบุญบารมีสะสมมากยิ่งขึ้นที่จะได้ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้ช่วยเหลือ ผู้อื่นต่อไปให้ประสบความสำเร็จตามภารกิจที่วางโซแพลนลงมานะครับ สำหรับคลิปวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมพบกันอีกครั้งสำหรับคลิปต่อไปสำหรับไพ่ทาโร่ทางด้านจิตวิญญาณ RAMIL THE HERMIT TAROT นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ